ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วนะครับหัวลูกศรนะครับจะ ชี้ไปทางขวาแค่ข้างเดียวใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดนะครับเป็นเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ เห็นเลยไหมลูกนะครับหัวลูกศรนะครับจะชี้ไปทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางทางขวานั่นเองนะครับเอ๊ะอันนี้เป็นหัวลูกศรกี่ข้างครับสองข้างถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นครับอันเนี้ยคล้ายๆกับเรื่องของเขาเรียกว่าความรักเลยทุกคนเออนะฮะ คล้ายๆกับเรื่องของความรักเลยอ่ะ เคยได้ยินไหมว่าคนสองคนครับเขาจะคบกันได้นะฮะก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อนะครับศีลต้องเสมอกัน อะไรแบบนี้นะฮะเออนะฮะคนสองคนนะครับคบกันได้ศีลต้องเสมอกันนะครับซึ่งจะบอกแบบนี้ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดนะฮะเราอยากรู้เนอะว่าเราเป็นคนยังไงนะครับให้เราดูว่าห้าคนรอบตัวเราเป็นคนแบบไหนนะครับเราคือค่าเฉลี่ยของห้าคนนั้นนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นฮะสองข้างนะครับศีลเสมอกันศีลเสมอกันนะครับเออถึงจะคบกันได้เพราะฉะนั้นครับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะครับให้หนูดูแบบนี้ว่าถ้าเกิดนะครับสองข้างเหมือนกัน ถ้าเกิดนะครับสองข้างเหมือนกัน แบบนี้นะครับก็คือจะตอบจริง ย้ำนะสองข้างเหมือนกันนะครับแบบนี้นะฮะก็คือจะตอบจริง แต่ถ้าเกิดนะครับสองข้าง ต่างกัน ถ้าเกิดสองข้างต่างกันนะครับแบบนี้นะครับก็คือจะตอบ เท็จนั่นเอง ย้ำนะลูกสองข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับสองข้างต่างกันเป็นเท็จนะครับสองข้างเหมือนกันเป็นจริงนะครับสองข้างต่างกันเป็นเท็จนะครับ ดูตัวอย่างกันหน่อย อ่ะนะฮะพี่เอิร์ธมีตัวอย่างให้หนูดูนิดแบบนี้นิดนึงลูกนะครับอันนี้ครับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเห็นไหมสองข้างเหมือนกันไหม